รู้สึกค้นหาตัวเองได้ไวขึ้นครับ เหมือนแบบที่นี่เป็นตัวช่วยของผมนะครับตอนนี้
Open Mind อ่ะก็คือทุกคนแบบว่าไม่ได้เกรงกันเลยแล้วก็แบบว่ามีอะไรก็แบบพูดออกมาตรงๆแล้วก็แบบว่าประทับใจพี่ๆด้วยที่แบบมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ
ก่อนมารู้สึกว่า จับต้นชนปลายไม่ถูกเลย ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน แต่ว่าหลังมาก็รู้สึกว่ามันเริ่มชัดเจนขึ้นค่ะ
สุดยอดไปเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อกันนะคะ หรือธนชพรโพธิยานันท์นะคะ ก็เป็น Facilitator ของ Mindventure Workshop ค่ะ อยากให้น้องๆได้ทบทวนตัวเองเนาะว่าแบบตัวเองมีไลฟ์สไตล์ยังไง มีคุณค่าอะไรที่ยึดถือ มี working life style ยังไงเนาะ แล้วก็รวมถึงว่ามีอิคิไกประจำตัวเป็นยังไงบ้างเนาะ แล้วก็พิจารณาเพื่อที่จะมาวางแผนระยะยาวให้กับตัวเองในการเข้าถึงคณะที่ใช่ เพื่อที่จะถึงอาชีพที่ชอบนะคะ รู้สึกว่าเราเห็นประกายความหวังในตัวน้องๆว่ามันจะต้องเป็นไปได้ เรารู้สึกดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องเขามีไฟกลับมาเหมือนเดิมนะคะ
Mindventure